สวัสดีครับ วันนี้พบกับเพจเด่นมงคลครับ อี พี ที่สิบหกครับ เพจเด่นมงคลมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจโทรติดต่อได้ครับ ศูนย์ หก สาม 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 ห้า เก้า แปด สี่ เก้า ครับ ตอนนี้กันไปกันไวๆเลยครับ <coughs> เพจที่สิบหก องค์แรกครับ พระ วัดสามปื้ม พระครูวัดสามปื้มครับ เลยครับไปกันไวๆเลยครับ อี พี นี้ อี พี ที่ สิบหกครับ องค์ละสามร้อยครับ สามองค์ห้าร้อย อี พี ที่สิบหก อี พี พิเศษ จัดไปครับ สมเด็จ อี พี นี้เอาองค์ละสามร้อย สององค์ห้าร้อยครับ ไปกันไวๆไปเลยครับ อี พี ที่สิบหก องค์ละสามร้อย สององค์ห้าร้อย สมเด็จ สององค์ห้าร้อยครับ สนใจองค์ไหนทักได้ขอรูปได้ครับ สององค์ห้าร้อย องค์เดียวสามร้อยครับ พร้อมจัดส่ง ราคาเบาหวิวครับ พระสมเด็จ อี พี ที่สิบหกครับ องค์ละสามร้อย สององค์ห้าร้อยครับ พระปิดตา ปูโตะ เนื้อ เกสร สมเด็จหลวงปู่นาค องค์ละสามร้อย สององค์ห้าร้อยจ้า อี พี สิบหก พบกับเพจเด่นมงคล ราคาเบาๆหวิวครับ พร้อมจัดส่ง ราคาเบาหวิว อี พี นี้ อี พี พิเศษ จัดไปเลยครับ มีพระร่วงยืน เนื้อชินเงินครับ องค์ละสามร้อยสององค์ห้าร้อย สนใจโทรมาได้จ้า แอดไลน์มาได้ครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้ครับ นี่พระร่วงนั่งเนื้อชินเขียวครับ ไปกันไวๆไปกันไวๆเลยครับ อี พี ที่สิบหก พระสวยๆองค์ละสามร้อยสององค์ห้าร้อย พี่ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ พร้อมจัดส่งครับ ซื้อทุกสายขายทุกชิ้น หลวงพ่อน้อยครับ วัดคงคาราม อี พี ที่สิบหก <coughs> องค์ละสามร้อยสององค์ห้าร้อยครับ พระสมเด็จ อี พี พิเศษ โหมาบ้านๆอย่างนี้นะครับ มาถึงก็จับมาไร้เลย ไม่ได้แต่งตัว อะไรทั้งสิ้น ราคาย่อมเยาวันนี้เหมามาชุดใหม่เบาๆ ชุดเล็กเบาๆ อี พี ที่สิบหก ราคาพิเศษ พร้อมจัดส่ง องค์ละสามร้อยสององค์ห้าร้อยครับ วันนี้ อี พี พิเศษ แบ่งปันให้กับพี่ๆ ที่ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ ไม่แพง อี พี พิเศษ อี พี พิเศษ องค์ละสามร้อยสององค์ห้าร้อยครับ พระร่วงเนื้อชินเงิน พระสมเด็จ วัดเกรดชัยโย พีนี้ อี พี พิเศษนะครับ องค์ละสามร้อยสององค์ห้าร้อยพี่ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามติดต่อเราได้ครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้ครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีครับ อี พี พิเศษ อี พี ที่สิบหก